สวัสดีครับ วันนี้เราจะพบเราจะเจอกับหลายคำที่แปลว่า คิดใหม่ หรือว่าลองคิดใหม่ครับ เช่น think again, rethink, reconsider และสุดท้าย go back to the drawing board โอเค แล้วใช้ไงครับ ยกตัวอย่างให้ดู เช่น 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 What? You're gonna wear a bikini to the temple? Think again. โอ้โห จะใส่ชุดว่ายน้ำเข้าวัด โอ้โห ไม่น่าเลย คิดใหม่ครับ ต่อไป rethink, reconsider ด้านหน้านะครับ จะมีคำว่า re ที่แปลว่าอีกรอบหรือว่าอีกครั้ง นั้น rethink ก็คือคิดอีกรอบหนึ่งหรือว่าคิดใหม่คำว่า consider ปกติแปลว่า นึกถึง นั้น reconsider ก็คือนึกอีกรอบหนึ่งหรือว่าคิดใหม่ครับ เช่น Oh, it's really hot today. You might want to rethink, reconsider your outfit. โอ้โห วันนี้มันร้อนร้อน แล้วจะใส่ชุดแบบนี้โอ้ไม่น่าเลยนะครับ ลองคิดใหม่และเปลี่ยนชุด และสุดท้ายแล้วจะเจอกับสำนวนภาษาอังกฤษที่แปลตรงไม่ได้เลยครับ Go back to the drawing board ไม่ได้แปลว่า กลับที่กระดานวาดรูป ไม่ใช่ครับ ที่แปลว่า คิดใหม่หรือว่ากลับไปคิดอีกรอบหนึ่งนะครับ วางแผนใหม่ เช่น If you don't like your work now, go back to the drawing board and choose a new career path. หรือว่าถ้าไม่ชอบงานตอนนี้นะครับ ก็ลองวางแผนใหม่หรือว่าลองคิดใหม่ ลองเปลี่ยนอาชีพ So there you have it, three different ways to say คิดใหม่ เช่น think again, rethink, reconsider และสุดท้าย go back to the drawing board. So thanks for watching and see you again. ขอบคุณและสวัสดีครับ.